สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคาโตรินะคะ มาร้านไทย ร้านสมจิตเจริญ มากินหมูกระทะนะคะ ถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พี่ก็เอาชุดใหญ่ เอาชุดใหญ่เหรอ
ชุดใหญ่
ไอ้
เนื้อไม่พอเหรอพี่
บรรยากาศเลยนะ
แซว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  แซว
ขออนุญาตเขาแล้วนะ ถ่ายวิดีโอได้ มีของไทยขายด้วยนะคะ
จ้า
มีอันนั้นเหรอ ปลาร้า
เมื่อก่อนเขาจะเน้นสตูเขาไม่ค่อยเน้น
เป็นร้านอาหารพร้อมสโตด้วย
ก๋วยเตี๋ยวดูทุกร้าน
หึ
เพื่อนเราผมแค่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่6แกเหรอ600 เยน มีข้าวไทยด้วย ขออนุญาตเขาแล้วนะคะ ถ่ายวิดีโอ ของไทยขาย มีเสื้อผ้าขายด้วย มีมาสกือขายด้วย
ไม่ได้ฟังเพลงนะเปิดเข้า
พี่ก็เอาเปิดในยูทูบแต่
แล้วนะพี่
แต่จริงๆเปิดไม่ได้นะแต่เปิดในยูทูบ
มีกรอบโทรศัพท์ด้วย
นี่ไม่ได้นอนสลบ กินแล้ว ไม่ได้ไปไหนต่อ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
5 ใบ
สวย
ได้หมูสองคนขึ้นไปแต่คนที่รายได้ต่ำกว่าเท่าไหร่ไม่รู้มันไม่ผ่านล่าง
มอดกินขนมก็
ต้องถ่ายนะไม่ได้ใส่หมวก ไม่ได้ใส่หมวก
อลังการมาก อันนี้ชุดใหญ่เหรอ
ชุดเองครับ
4,000 เยน
ชุดเล็กก็ประมาณ
2,500ใช่ไหม
2,000หรือ2,500
2,500ครับชุดเล็ก 2,500 เยน
อ๋อ 250,000
ใหญ่มาก
มีครบทุกอย่างนะคะ
โอ้เขารู้ว่าผมไม่กินไส้เขาเลยมาไส้
กุ้ง
เออเหรอไส้อะไรอ่ะ
เออมันจะมี ไส้หมูแหละ
เหรอ
จริงมัน
น้ำจิ้มตักเองใช่ไหม
นั่งเลยนั่งเลย
ไม่เป็นไร นั่งนั่งนั่ง
มีน้ำจิ้มอะไรบ้าง
ผมก็ไม่รู้น้ำจิ้มเลยครับประมาณ <laughs> มีสองอย่างก็ตักไปก่อน
อ๋อ
หรือคนทำกับข้าวเป็น
น้ำจิ้มหมูกระทะล่ะ
คนทำกับข้าวเป็นต้องดูออกนะผมดูไม่ออกนะ
หอมหอมอ่ะ
นะ
มีทั้งน้ำจิ้มไทยน้ำจิ้มญี่ปุ่น อันนี้น้ำจิ้ม
มา
อันนี้น้ำจิ้มแบบญี่ปุ่น
อ่า มาไหม
อันนี้กระเทียมบดนะคะ เอามารีวิว
ลองคนตามรอยมากินนะ
<laughs> ตามรอยมากิน
เดี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวขายด้วย
มันห้าไป
บรรยากาศในร้านกว้างขวางนะคะ
หลบเยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาๆดิ
ใส่กูใส่ลูกกู
ขอบคุณค่ะ ไม่มีผักเหรอ
ดูผักมาไหม
อ๋อเดี๋ยวผักมา
เออผักไงไม่ผักมากเลย
โอ้นี่ไงผัก ว้าว อลังการมาก <laughs> อย่างเยอะอะ
เราเคยเห็นเทียดกันไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเห็นกันเหรอ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเนาะ
จะทำงานโรงแรมด้วยกันเปล่า
เคยทำงานโรงแรมด้วยกันหรือเปล่า
<laughs> ไม่เคยเจอค่ะ
เจอกันที่วัดหรือเปล่า
เจอกันที่วัดหรือเปล่า
ซื้อมาเซ็นเลย
อ่ะ
โอ้เลิศ
ไปเอาตะกี้เพื่อมาหมานไป
หืมกับมัน
ก่อนที่ไปเอ็ดย่างเหอะ ไปเอ็ดย่างกัน
บอดี้ตีบอดี้ตี
งั้นวันนี้ได้ย่างไปกินแล้ว
เอาว่าไปกินเนื้อย่างเหรอไปกินที่ไหน
เออผมคิดไว้แต่มันยังไม่ได้บอกใครว่าจะพาไปไหน <laughs> คิดไว้
เอาเลย
คิดไว้
มากิน
เอ้าคุณกินเนื้อได้เลยเหรอ
เรากินส
เว้นไว้หนึ่งวัน
ตามิน่าทาโร่อะไรกินที่ไหนเนื้อย่างไหน
สตามินาทาโร่ เอาเลยกินเลย อันนี้ยังไม่สุกหรอก
กุ้งเหรออ่ะ
คนเลย
อย่างเยอะอ่ะ
อยู่มากี่ปีพูดญี่ปุ่นเก่งอยู่มากี่ปีแล้ว
7 ปีค่ะ
โอ้เก่งนะเนี่ย
โอ้ย
ไม่ได้เรียนใช่ไหมครับหรือว่าเรียนอยู่โอ้
ไม่ได้เรียน <laughs> ไม่ได้เรียนเลยเรียนเองคือคนอยากจะคุยไง
เก่งเก่งเก่ง อืมเป็นชอบคุยใช่ไหม
ชอบคุยอ่ะ ใช่ชอบคุยชอบพูด
โอ้ ดีดี
ไม่
ก็ไปทำงานเพิ่ง
ดีเก่งเก่งนะเก่ง
กลัวเขานินทาไง
ไปทำงานแล้ว เขารู้จักหมดอ่ะ
กลัวเขานินทาไงเราก็เลยฝึกภาษาญี่ปุ่น
ก็ดีก็ดีก็ดี
อยู่มีคนไทยคนเดียวเขาไปรู้จักเขาหมดอ่ะ
เอ้ามันถือว่าดีนะ
ไปรู้จักเขาหมดที่ทำงานใหม่ที่เราไปไม่ถึงเดือนเลย
7 ปี พูดได้ถือว่าโอเคนะ7 ปีบางคนยังไม่ได้อะไรเลยนะ เอาผมเอาตัวผมเนี่ย7 ปีผมยังไม่รู้เรื่องเลยเลย
ก็พี่เก่งกว่าผม
ไม่ใช่หมายถึงว่าการคุยกันอะไรเงี้ย
เป็นคน
เก่งในมูเซงฟังรู้เรื่องเลยคุยอะไรแบบ พูดอะไรมาไม่รู้ในโรงงาน
อ่ะหรือเปล่า
ไม่ติดหรอ
ปกติเป็นคนพูดมากอยู่แล้วไง
อืม
พูดไม่หยุด
โอ้ยหยุดอยู่แต่ถ้าคนไม่รู้จักก็ไม่
เดี๋ยว
ค่อยพูดเท่าไหร่
ไม่งั้นจะนั่งรองรอได้3 ชั่วโมงเลย
ชุดเล็กนี่ก็ผักก็จะเหลือประมาณสัก
ครึ่งหนึ่ง
ร้อยหนึ่งครึ่ง
โคตรหนาเลยเนื้อดูดิ
บอกแล้ว
อลังการ งานโรงแรมก็ไม่บูมแล้วตอนเนี้ย
ลูกค้าผมมี
งาน
มันมืดอะ อร่อยไหม
ผมถ่ายให้
ไม่เมียถ่ายแล้วมันจะให้เมียกินเลยนะจะถ่าย
ชิมน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ทำไมกดไม่ได้น้ำหมดเหรอ
ไงเหมือนที่เอสทำเปล่า
อืมอร่อย
บอกอันนี้เขาใส่เต้าเจี้ยวยีแต่เต้าหู้ยี้
เหมือนเอสทำเปล่า ต้องดูเอานะผมไม่รู้ว่ามันที่มาถามผมมันเหมือนกันยังไงผมไม่รู้มันต่างกันยังไง
อร่อย น้ำจิ้มเหมือนเมืองไทยเลย
อ้าวบอกแล้ว
ใช่แต่เต้าหู้ยี้ด้วยไง หายคิดถึงเมืองไทยเลย อันนี้
แอนแล้วแอนแล้วอ่ะ
ปั้นถ่ายปั้นถ่ายไป
จริงๆจริงๆอร่อย
ต่างกันไงนี่เผ็ดไม่เผ็ดหรอ
ใช่
เอสไม่กินเผ็ดเนี่ยดูแล้วกันนะเผ็ดหรือเปล่า
กินได้อยู่
เผ็ดเมื่อเช้ากินอะไรต้มวุ้นเส้นของผมอ่ะ
กินโอ้กินมาแล้วเหรอเนี่ย
กินต้มวุ้นเส้นเมื่อเช้า
มา
วุ้นเส้นถุงเดียว
กดตัวนี้ก่อนเพราะตัวนี้แดง พอแดงแล้วใช่ไหมล่ะอีกสักพักนึงมันจะเขียว
ใส่
สั่งเบียร์สดให้หน่อย
หมดเลยตัวนี้คือเขียว พอเขียวเสร็จแล้วก็กดตัวนี้เลย ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว
เอาแก้ว
สองแก้วพี่ด้วยเลย
เฮ้ยผมร้อน พี่ครับ
เบียร์สดแก้วนึง
เบสแก้วหนึ่งครับ
เดี๋ยวสดให้
น้ำเอาในแทงนี่เลยครับถ้าจะเอาน้ำขวดก็ เอ็มลงเอ็มร้อยอะไรก็หยิบในตู้เลย เช็คบิลแล้วก็บอกเขาครับกินน้ำดงน้ำแดงน้ำเขียวโค้กอะไรก็
มันเอาก่อนเอาน้ำเขียวก่อน
ขอแก้วพี่ก็ได้
อร่อยอร่อย
อืม
ผมติดใจไงมากินครั้งแรกโอ้โหผมมาตลอดเลย2
อืม
สิงหา
ขอแต่งหา โอ้ยมากินคนเดียวมันก็ ยังไงไงอยู่นะ
อืมอืมเพื่อนเหรอมีสองคน
ต้องมีสองคนอ่ะ
อืม
คุณพี่คะ อันนี้ไม่กินเบอร์เหรอคะเบอร์
ฮะ
คุณพี่ขาไม่สนเบอร์เหรอวันนี้
ไปขอแก้วบนนะ ขอแก้วบน
บอกเขา
ขอแก้วกับน้ำแข็งบน
พอมันเต็มแก้วเราจะเดือดลงมา มันมีของมันเองจ้ะ น้ำแข็งโอเคเดี๋ยวไปให้นั่ง นั่ง
เห็นมีทอกาชิ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเอาแก้วใส่น้ำแข็งมาให้ฟังเดี๋ยว
โนมิโฮไดโอมิสึ
แก้วหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวน้ำแข็งใส่แก้วนี้มาไหมใส่แก้วแบบนี้มาไหม
ครับเอาใส่น้ำโค้กกับใส่น้ำเขียวอะ
โอเคได้
ใส่มาสัก สองแก้วก็ได้
อย่าลูก
สองแก้วเนาะ
อย่า พอละมั้ง
ไม่กินเหรอ
อืม ต้องกินเบียร์
ผมชอบกินน้ำหวานใช่ไหม
อืม
หน้าไม่ให้นะแต่ก็กินน้ำหวาน
ได้ไหม
เดี๋ยว
หน้า
มีคนบอกหน้าไม่ได้
หน้าต้องกินเหล้า
หน้าไม่ได้นะ
หน้ากินเหล้ากินเบียร์
ใช่ใช่ใช่ ไม่น่าเชื่อนะว่าไม่กิน
คนก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละพอเห็นผมไปนั่งกินข้าวกินอะไรด้วยก็โอ้ไม่กินจริงเนี่ย
เดี๋ยวบอกโอ้ยหน้าตาอย่างโหดกินน้ำหวาน อันนี้ไม่กินเลย มีแต่เอสอะขู่กินจะกินไม่กิน
พาเมียกินพาเมียเสียคน
มาเมียกินเหล้า
มันไม่กินหรอก กินไปก็งั้นอ่ะ
มันอยากได้เพื่อนกินไง
เพิ่งเอาลงเพิ่งเอาลง
หึ
กินแล้วเหรอเพิ่งเอาลง
อ่ะเหรอ นึกว่าผมใส่ตั้งนานเลย
อันนี้มั้งอันนี้
<laughs> ผมใส่อันนี้มั้งเนี่ยอันนี้มั้ง
ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นละ
มอดนี่อย่างนะลูก
ขนมขึ้นมา เอามา เอาไปงับมัน
เก็บเก็บ
ชุดใหญ่ไม่ลงเลยเนี่ย เห็นไหมไว้สุด
เออหมดผม
ผ่านมา 30นาที
ไม่ กินช้าๆอ่ะเย็นๆรีบรีบ
ยังไม่ลงเลยเนี่ย
ลงอยู่แต่ว่า เขาให้เยอะไง
อืม ไม่ลงเลย เนื้อหลายชั้นเลยไม่ได้บางๆ
ไม่ต้องล้างไง
กินที่บ้านต้องล้าง
แต่ล้างยากนะหมูกระทะไอ้กระทะอะไรเงี้ยผมไม่เคยแบบทำกินไง
ล้างยาก
ยาก เนี่ยหม้อเนี่ยแช่ไว้คืนหนึ่งก็ยังไม่ออกเลย
แช่น้ำ เออ
อืม ทำหมูกระทะรอบนึงอ่ะกว่าจะล้างเสร็จละ2 วัน <laughs> 2 วัน
2 วัน หมูกระทะไทยผมว่ามันไม่ค่อยดีถ้าเป็นกระทะแบบเทปเออ
อืม ที่เป็นเหล็กอะทองแดงนะ
เทฟลอน
เทฟลอนอะไรมันดี
เทฟลอน
เออเทฟลอน
กว่า
เห็นใน Amazon เอาไว้ซื้อมาอยู่นะ
โอ้โหหลากหลายแล้วอะ
<laughs> ไว้ซื้อมาอยู่
แต่ไอ้นี่มันไม่ลึกนะ
แต่มันตื้นอะน้ำซุปมันตื้น
อ๋อมันพื้นไม่
ใช่
มันเป็นของเกาหลีอ่ะ
ดีใช่ไหม อืม
อืมของเกาหลีที่เขาใส่ชีสอ่ะ
เห็น เห็นอยู่ครับ
ใช่ใช่
ได้อยู่นะ หาไซส์ใหญ่หน่อย
อืม
ใช่ แต่อยากได้ลึกๆอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ที่บ้านมันอันใหญ่อ่ะ
กลับไทยไปสั่งตีเอาเลย
ใหญ่กว่า
ฮะ
สั่งกลับมา
อันนั้นก็เขาหิ้วมาใช่ไหม
เออของหิวมาให้
เออ
จะกลับแล้วว่าขัดใจขัดใจยัง
เรียบร้อย <laughs> ยังเหลือ